ลักษณะนิสัยของคนที่เกิดราศีมังกร สิงห์ เมษ ตุลย์ ลักษณะภายนอกดูเป็นคนเก่ง คนแกร่ง คนที่เข้มแข็ง สู้ไม่ยอมคน กล้าชนในทุกๆรูปแบบ ถ้าเขาไม่ผิด แต่นิสัยลึกๆแล้วไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบอยู่กับคนมากๆ มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง ถ้าไม่อยากเจอใครอย่าเซ้าซี้เสียเวลา เขาจะไม่ไปเด็ดขาด แต่ถ้าเขาอยากจะเจอเขาจะไปเอง เป็นคนขยัน อดทน แต่เป็นคนไม่โลภ เป็นคนสบายสบาย สมถะ ทำแค่พอมีพอกินพอใช้พอเหลือเก็บไว้ดูแลตัวเองยามบั้นปลายพอ และก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน และใครอย่ามาเดือดร้อนกับเขา เขาไม่แฮปปี้ เป็นคนฉลาดในการใช้ชีวิตมากๆ เป็นคนที่ออกจะดูซื่อๆ แต่มีชั้นเชิง บางครั้งมักถูกหลอกเอาเปรียบอยู่บ่อยๆ และง่ายๆ สำหรับคนที่เข้ามาใกล้ชิด อย่าให้เขาได้โกรธแค้นฝังใจมาก แต่นานๆจะมีสักครั้งหนึ่ง คนคนนั้นต้องแย่สุดๆ ที่ทำให้คนสี่ราศีเนี้ยโกรธได้ ทุกเรื่องราวของเขา เขาเป็นคนพูดเก่ง พูดจาดี เป็นคนอบอุ่น รู้ทุกเรื่อง สามารถพูดได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะพูดให้กำลังใจ พูดสนับสนุนส่งเสริม หรือจีบใครก็ตาม คนฟังก็จะเคลิ้ม ถ้าใครดีกับเขา เขาก็จะดูแลแบบดีดุจแบบเจ้าหญิงเลยทีเดียว เป็นคนรอบรู้ทุกเรื่อง ฉลาดเก่งมากๆ แต่มักจะแกล้งไม่รู้อยู่เสมอๆ เพื่อลองใจว่าคนที่คุยด้วยเป็นคนยังไง จริงใจกับ